ของแผ่นดิน วันนี้เวลา 15:05 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังหอประชุมพิฆเนศวรมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครทรงเปิดงานเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2554 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2554 ในการนี้ประธานโล่รางวัลส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีแม่ดีเด่นและลูกกตัญญูประจำปี 2554 รางวัลการแข่งขันตอบปัญหาธรรมศึกษา รางวัลเพลงกล่อมเด็ก รางวัลการประกวดภาพวาดแม่ของฉันและรางวัลแม่และลูกผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นและมีความกตัญญูกตเวที ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการเชิดชูพระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติรณรงค์ส่งเสริมให้คนในสังคมตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีซึ่งมีการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินการแข่งขันกิจกรรมต่างๆและการแสดงหุ่นละครเล็กนาฏยศาลา
พระเจ้าวรวงศ์เธอ